ปฏิสสารร่วงหล่นตามแรงโน้มถ่วงของโลก ในช่วงเริ่มต้นของเอกภพ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตอนนั้นเอกภพของเราประกอบไปด้วยสสารและคู่ปฏิปักษ์ของมันที่ปัจจุบันเรารู้แล้วว่ามันมีอยู่จริง นั่นคือปฏิสสาร ปฏิสสารหรือแอนติแมเตอร์เป็นคู่ตรงข้ามของสสารที่เรารู้จัก พวกมันมีหน้าตาที่เหมือนกันอย่างกับแฝด แต่ที่ต่างกันคือประจุไฟฟ้า ทุกวันนี้ปฏิสสารหลงเหลืออยู่ในจักรวาลของเราน้อยมาก และหายากสุดๆ อย่างไรก็ตามในช่วงบิ๊กแบงหรือช่วงกำเนิดจักรวาล ปฏิสสารเคยมีปริมาณมากเท่าๆกับสสารปกติเลยทีเดียว ก่อนจะถูกทำลายล้างจนหมดสิ้นเมื่อเวลาผ่านไป แม้ปฏิสสารจะหลงเหลือมาให้เราเห็นน้อยมาก แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงพยายามศึกษาคุณสมบัติต่างๆที่เกิดขึ้นบนตัวมันเรื่อยมา เช่นประจุไฟฟ้า มวล การเคลื่อนที่ และอันตรกิริยาต่างๆที่มันทำกับสภาพแวดล้อม สิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจที่จะไขความลับของจักรวาลว่ามันกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร หนึ่งในการศึกษาคุณสมบัติของปฏิสสารก็คือการทดลองอย่างง่ายๆ ซึ่งอาจไม่ง่ายในทางปฏิบัติ เช่นการปล่อยวัตถุให้ตกลงมาสู่พื้น เช่นเดียวกับที่กาลิเลโอเคยสงสัยเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีที่แล้ว การตั้งคำถามสุดพื้นฐานของนักฟิสิกส์ก็คือ ปฏิสสารจะมีพฤติกรรมอย่างไร หากเราปล่อยให้มันตกอิสระอยู่บนสนามความโน้มถ่วงของโลก ซึ่งสร้างขึ้นมาจากมวลสสาร เพราะหากว่าปฏิสสารลอยพุ่งขึ้นสู่ด้านบน สิ่งนี้อาจเปลี่ยนความเข้าใจต่อเราต่อเอกภพไปอย่างมากเลยทีเดียว และผลจากการศึกษาที่สำคัญเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม ก็พบว่าปฏิสสารและสสารมีการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงในลักษณะเดียวกันด้วย นั่นคือทั้งคู่มีทิศทางการร่วงหล่นสู่พื้นดิน แม้นี่ถือเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าอะตอมของปฏิสสารร่วงลงสู่พื้นดินตามแรงโน้มถ่วงเหมือนกับสสารทั่วไป แต่นี่ไม่ใช่ทางตันทางวิทยาศาสตร์ เพราะมันได้เปิดประตูไปสู่แนวการทดลองและทฤษฎีใหม่อื่นๆอีกตามมา เช่น และปฏิสสารร่วงหล่นสู่พื้นดินด้วยความเร็วเท่ากับสสารหรือไม่ หรือมีความเร่งเท่ากับค่า G อย่างที่เราเผชิญกันอยู่ในตอนนี้ไหม เป็นต้น ในช่วงการระเบิดครั้งใหญ่หรือ Big Bang สสารและปฏิสสารควรจะผสมรวมกันหรือหักล้างกันเองจนไม่เหลือสิ่งอื่นใดนอกจากแสงสว่าง ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจไปสู่พล็อตหนังเรื่องเทวากับซาตาน ที่ชี้ว่าปฏิสสารหนึ่งกรัม เมื่อปล่อยให้ปฏิสสารสัมผัสกับสสารจนหักล้างกันเอง ก็สามารถสร้างแรงระเบิดได้เทียบเท่าได้กับไดนาไมต์ ห้าพัน ตัน การทำปฏิกิริยาที่รุนแรงของคู่ปฏิสสารนี้ถือเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของวงการฟิสิกส์และนักวิทยาศาสตร์ก็อยากค้นหาความแตกต่างระหว่างสสารกับปฏิสสารให้มากยิ่งขึ้นเพื่อทำความเข้าใจตัวของจักรวาลขณะยังเป็นทารก ตอนที่จักรวาลถือกำเนิดขึ้นกลายเป็นว่าสสารที่เราเห็นทุกวันนี้มีชัยเหนือปฏิสสารไปแล้วดังนั้นดร.แดเนียล ฮอว์คินตันซึ่งเป็นสมาชิกทีมวิจัยการวิจัยด้านนิวเคลียร์และฟิสิกส์อนุภาคแห่งยุโรปหรือเซิร์นจึงเชื่อว่าการค้นพบว่าปฏิสสารตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงอย่างไรนั้นอาจเป็นกุญแจสำคัญ เรายังไม่เข้าใจว่าสสารมีอำนาจเหนือกว่าในจักรวาลของเราได้อย่างไรซึ่งเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราทำการวิจัยนี้ดร.เดนิเอลกล่าว ปฏิสสารส่วนใหญ่ดำรงอยู่เพียงชั่วครู่เพียงเศษเสี้ยวของวินาทีในจักรวาลช่วงแรกกำเนิดเท่านั้นส่วนปฏิสสารในธรรมชาติทุกวันนี้ก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะดักจับทีมวิจัยเซิร์นจึงต้องสร้างปฏิสสารขึ้นมาเองเลยและทำให้มันมีความเสถียรและดำรงอยู่เป็นเวลานานพอ ศาสตราจารย์เจฟฟรีย์แฮงค์ใช้เวลานานกว่า สามสิบ ปีเพื่อสร้างศูนย์การทดลองที่สร้างอะตอมของปฏิสสารหลายพันตัวจากอะตอมย่อยของอนุภาคก่อนจะกักเก็บมันเอาไว้และปล่อยให้มันร่วงหล่นตามแรงโน้มถ่วงของโลก ปฏิสสารถือเป็นสิ่งที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยปริศนาที่สุดเท่าที่คุณจะจินตนาการได้เท่าที่เราเข้าใจคุณอาจสร้างจักรวาลเหมือนกับของเราได้แต่เป็นจักรวาลที่เต็มไปด้วยปฏิสสาร ศาสตราจารย์แฮงส์กล่าว ภาพนี้วิศวกรกำลังใส่ฮีเลียมเหลวเข้าไปในระบบเพื่อคงสภาพปฏิสสารให้อยู่ในอุณหภูมิติดลบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสที่ใกล้เคียงกับอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์ที่สุด การอธิบายปฏิสสารต้องเริ่มต้นทำความเข้าใจว่าสสารคืออะไร โลกของเราสร้างขึ้นมาจากสสารที่กำเนิดมาจากอนุภาคขนาดเล็กที่เรียกว่าอะตอม อะตอมที่เรียบง่ายที่สุดก็คือไฮโดรเจนซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของดวงอาทิตย์อะตอมของไฮโดรเจนประกอบไปด้วยโปรตอนที่เป็นประจุบวกอยู่ตรงกลางและมีอิเล็กตรอนประจุลบโคจรอยู่โดยรอบนั่นคืออะตอมไฮโดรเจนของสสาร แต่หากเป็นปฏิสสารโปรตอนจะเป็นประจุลบที่อยู่ตรงกลางและอิเล็กตรอนก็จะเป็นประจุบวกที่โคจรอยู่โดยรอบกล่าวคือประจุบวกและประจุลบสลับกัน เรียกว่าปฏิไฮโดรเจนหรือแอนติไฮโดรเจนซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้ในการทดลองของเซิร์น ทีมวิจัยของเซิร์นได้สร้างแอนติโปรตอนขึ้นด้วยการทำให้อนุภาคชนกันภายในอุโมงค์ด้วยความเร็วสูงที่ใกล้เคียงกับความเร็วแสงซึ่งเป็นระดับความเร็วที่นักวิจัยควบคุมไม่ได้ในช่วงแรก ขั้นตอนต่อไปที่นักวิจัยจะต้องทำก็คือทำให้พวกมันเคลื่อนที่ช้าลงด้วยการส่งให้พวกมันเข้าไปวิ่งอยู่ในวงแหวนจนสูญเสียพลังงานไปจนกระทั่งพวกมันเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่เพียงพอที่จะควบคุมได้ จากนั้นทีมวิจัยก็จะส่งแอนติโปรตอนและโพซิตอนเข้าไปในแม่เหล็กขนาดยักษ์เพื่อให้พวกมันผสมรวมกันจนสร้างเป็นอะตอมของปฏิไฮโดรเจนหลายพันอะตอมขึ้นมา แม่เหล็กนี้จะสร้างสนามแม่เหล็กที่คงปฏิไฮโดรเจนให้อยู่ในสุญญากาศเพราะหากมันสัมผัสเข้ากับบรรจุภัณฑ์ที่เป็นสสารมันก็จะถูกทำลายจากการหักล้างกันเองได้ และการทดลองขั้นสุดท้ายก็คือการปลดปล่อยสนามแม่เหล็กให้เซ็นเซอร์ตรวจจับว่าปฏิไฮโดรเจนหรือปฏิสสารนี้ร่วงหล่นหรือลอยขึ้นตามแรงโน้มถ่วงของโลก นักทฤษฎีบางคนคาดการณ์ว่าปฏิสสารน่าจะลอยขึ้นซึ่งสวนทางกับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ทำนายไว้ตั้งแต่หนึ่งร้อยปีก่อนว่าปฏิสสารควรมีคุณลักษณะที่เหมือนกับสสารนั่นคือร่วงลงสู่พื้นดิน จากทฤษฎีที่เก่าแก่นี้ล่าสุดทีมวิจัยของเซิร์นได้ยืนยันด้วยความมั่นใจสูงสุดว่าสิ่งที่ไอน์สไตน์ทำนายเอาไว้นั้น ถูกต้อง แต่เพียงเพราะปฏิสสารไม่ได้ลอยขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่าปฏิสสารจะร่วงหล่นด้วยความเร็วเท่ากับสสาร ขั้นตอนต่อไปของการวิจัยก็คือทีมวิจัยจะยกระดับการทดลองให้มีความละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกเพื่อตรวจจับระดับความเร็วการร่วงหล่นของปฏิสสาร หากการทดลองสำเร็จก็อาจนำไปสู่การตอบคำถามสำคัญได้ว่า จักรวาลถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรโดยผลการวิจัยนี้ถูกตีพิมพ์อยู่ในวารสารเนเจอร์ ห้วงจักรวาลกำลังสั่นไหวอยู่ตลอดเวลา หากคุณคิดว่าอวกาศนั้นเป็นสถานที่เงียบสงบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆคุณอาจคิดผิด เพราะล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานโดยตรงชิ้นแรกที่บ่งชี้ว่าห้วงจักรวาลทั้งหมดของเรากำลังสั่นไหวเป็นระลอกคลื่นไปทั่วด้วยคลื่นความโน้มถ่วงพื้นหลังอันเป็นผลมาจากการปะทะกันและรวมตัวกันของคู่หลุมดำมวลยิ่งยวดในยุคบรรพกาล คลื่นความโน้มถ่วงพื้นหลังที่ว่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงทั้งยังส่งผลทำให้เกิดการยืดหดของปริภูมิเวลาอีกด้วยซึ่งคล้ายกับระลอกคลื่นที่แผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างครั้งเมื่อมีคนโยนก้อนหินลงไปในสระน้ำ และสิ่งที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนในอวกาศได้เช่นนี้มักเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ทรงพลังรุนแรงในห้วงจักรวาลอย่างเช่นการชนและรวมตัวกันของหลุมดำขนาดยักษ์ที่ใจกลางดาราจักรซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายพันล้านเท่าโดยจะหลงเหลือร่องรอยที่เป็นคลื่นกระแทกความถี่ต่ำให้เรายังตรวจจับได้ในทุกหนทุกแห่งจนถึงทุกวันนี้ โครงการความร่วมมือทางดาราศาสตร์วิทยุนานาชาติ แนวร่วมจับเวลาพัลซาร์หรือ พี ที เอ ซึ่งประกอบด้วยทีมนักวิจัยที่เฝ้าสังเกตการณ์ห้วงอวกาศจากภูมิภาคยุโรป อเมริกาเหนือ จีน อินเดีย และออสเตรเลีย ได้ตีพิมพ์รายงานการค้นพบดังกล่าว ห้า ฉบับ ลงในวารสาร Astronomy and Astrophysics หลังจากติดตามรวบรวมข้อมูลข้างต้นมาเป็นเวลานานกว่า สิบห้า ปี ผลการศึกษาทั้ง ห้า ชิ้นระบุตรงกันว่า หลังได้ติดตามจับเวลาคาบการหมุนของพัลซาร์ ซึ่งเป็นซากของดาวฤกษ์ที่สิ้นอายุขัย ที่หมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็ว และเที่ยงตรงหลายร้อยครั้งต่อวินาที พร้อมทั้งส่งสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเช่นคลื่นวิทยุออกมาอย่างสม่ำเสมอนั้น ทำให้พบว่ามีความบิดเบี้ยวไม่ราบเรียบอยู่ในพื้นหลังของห้วงอวกาศ โดยค่าความไม่สม่ำเสมอนั้นเล็กน้อยมาก ราวหนึ่งในส่วน พันล้านล้านส่วนเท่านั้น ภาพนี้จำลองให้เห็นถึงหลุมดำยุคบรรพกาลกำลังชนกัน ทำให้เกิดคลื่นความโน้มถ่วงแผ่กระจายไปทั่วจักรวาล ซึ่งยังคงตรวจจับได้แม้กระทั่งทุกวันนี้ นักดาราศาสตร์ทราบได้ว่ามีความผิดปกติดังกล่าว เนื่องจากค่าการวัดระยะทางระหว่างโลกกับพัลซาร์นับร้อยแห่งจะเปลี่ยนแปลงกลับไปมาเล็กน้อย เมื่อระลอกคลื่นความโน้มถ่วงจากหลุมดำบรรพกาลได้แทรกตัวเข้ามาอยู่ในแนวทางการส่งสัญญาณของพัลซาร์มายังโลก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ปริภูมิเวลาที่เป็นพื้นหลังของห้วงอวกาศ ยืดขยายและหดตัวอยู่เสมอ จนสัญญาณที่ส่งมาจากพัลซาร์เดินทางถึงโลกด้วยความเร็วไม่เท่ากัน ดอกเตอร์เดวิดแชมเปียนสมาชิกทีมวิจัยของ อี พี ที เอ อธิบายว่าพัลซาร์นั้นเป็นนาฬิกาธรรมชาติชั้นเยี่ยม เราใช้การส่งสัญญาณที่สม่ำเสมอของคาบการหมุนของมัน มาวัดความเปลี่ยนแปลงขนาดเล็กในพื้นหลังของห้วงอวกาศได้ แต่ก็จำเป็นต้องใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ที่สุดของโลกหลายแห่ง มาช่วยการสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องเท่านั้น และต้องคอยฟังเสียงของพัลซาร์เช่นนี้หลายพันชั่วโมงต่อปี คลื่นความโน้มถ่วงพื้นหลังของจักรวาลนี้มีความแตกต่างจากคลื่นความโน้มถ่วงอื่นๆที่เริ่มมีการค้นพบบ่อยครั้งขึ้นนับตั้งแต่มีการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงเป็นครั้งแรกโดยอุปกรณ์ไลโกเมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา คลื่นความโน้มถ่วงที่มนุษย์เคยค้นพบมาก่อนหน้านั้นมักเป็นกระแสคลื่นเดี่ยวที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของหลุมดำขนาดเล็กอย่างเช่นหลุมดำดาวฤกษ์หรือดาวนิวตรอน แต่คลื่นความโน้มถ่วงพื้นหลังที่แผ่ครอบคลุมทั่วห้วงจักรวาลอยู่ตลอดนั้นแสดงให้เห็นว่าเกิดจากการชนปะทะกันของหลุมดำขนาดยักษ์ที่มีมวลมหาศาลในอดีต ซึ่งหลุมดำมวลยวดยิ่งเหล่านี้มักเป็นศูนย์กลางของดาราจักรขนาดใหญ่ที่รวมตัวเข้าด้วยกันเป็นอภิมหาดาราจักรแห่งใหม่ ภาพนี้คือกล้องโทรทัศน์วิทยุ วี แอล เอ ในสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ที่ใช้สังเกตการคลื่นความโน้มถ่วงพื้นหลัง ดอกเตอร์ริเบคก้า บาวเลอร์ จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ของสหราชอาณาจักรบอกว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าหลุมดำมวลยวดยิ่งชนิดอภิมหาขนาดยักษ์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราได้แต่สันนิษฐานว่ามีการรวมตัวกันระหว่างหลุมดำที่มีขนาดเล็กกว่าและมวลน้อยกว่า จนมาถึงครั้งนี้เราก็ได้มีโอกาสสังเกตการกำเนิดของหลุมดำยักษ์โดยตรงแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลุคเคลลี่ สมาชิกทีมวิจัยของนาโนเกลฟจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย วิทยาเขตเบิร์กลีย์ กล่าวในแถลงการณ์ของทีมนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันว่า ในที่สุดเราก็พบหลักฐานที่หนักแน่นชัดเจน ซึ่งยืนยันว่ามีคู่หลุมดำมวลยวดยิ่งที่โคจรรอบกัน และเริ่มขยับเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆ ก่อนจะชนและรวมตัวกันเป็นหลุมดำที่ใจกลางของดาราจักรแห่งใหม่นั้น มีอยู่จริงในยุคบรรพกาล ศาสตราจารย์ไมเคิล คลาเมอร์ สมาชิกทีมวิจัยของ อี พี ที เอ จากสถาบันมักพลังค์เพื่อการศึกษาดาราศาสตร์วิทยุในเยอรมัน กล่าวเสริมทิ้งท้ายว่าการค้นพบครั้งนี้คือเส้นทางใหม่ในการศึกษาห้วงจักรวาล การค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงพื้นหลังของจักรวาลอาจช่วยเราพิสูจน์ได้ในระดับลึกว่าทฤษฎีความโน้มถ่วงของไอน์สไตน์นั้นถูกต้องหรือไม่ ทั้งยังอาจบอกได้ด้วยว่าสสารมืดและพลังงานมืด ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของเอกภพนั้น แท้จริงคืออะไร มันอาจเป็นหน้าต่างที่เปิดออกเพื่อให้เราค้นพบทฤษฎีใหม่ของฟิสิกส์ก็เป็นได้ ศาสตราจารย์คลาเมอร์กล่าว กาแล็กซีประหลาดไร้ดวงดาว เราเคยทราบกันมาว่า กาแล็กซีคือชุมชนของสายธารแห่งดวงดาวที่ต่างหลั่งไหลมาอยู่รวมกันนับแสนล้านดวง ไม่ว่าเราจะมองออกไปยังกาแล็กซีแห่งหนไหน หรือแม้แต่ภายในทางช้างเผือกเองก็ตาม เราก็มักจะเห็นดาวฤกษ์อยู่เป็นจำนวนนับไม่ถ้วน ยิ่งซูมเข้าไปยิ่งเห็นจุดของแสงดาวฤกษ์ที่เบียดเสียดกันอย่างกับเม็ดทรายบนชายหาด แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากความเข้าใจเกี่ยวกับกาแล็กซีที่ว่านี้ไม่เป็นเช่นนั้น เช่นเป็นไปได้ไหมที่จะมีกาแล็กซีที่ไร้ซึ่งดวงดาวใดๆ เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่านักดาราศาสตร์ได้ค้นพบกาแล็กซีในรูปแบบสุดพิสดารเพิ่มขึ้นมา มันมีชื่อว่า เจ ศูนย์หกหนึ่งสาม บวกห้าสอง ที่อยู่ห่างไกลจากโลก สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านปีแสง และความพิเศษของมันก็คือ มันเป็นดาราจักรที่ไร้ดวงดาว ไม่มีดาวฤกษ์ส่องสว่างใดๆอยู่ภายในนั้น แม้แต่ดวงเดียว ทีมนักวิทยาศาสตร์ประจำกล้องโทรทัศน์กรีนแบงค์ที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียของสหรัฐได้รายงานต่อที่ประชุมของสมาคมดาราศาสตร์ครั้งที่ สองร้อยสี่สิบสาม ว่ามีการค้นพบกลุ่มก๊าซขนาดใหญ่ที่อาจเป็นกาแล็กซีอายุเก่าแก่จากยุคบรรพกาลของจักรวาลก็เป็นได้ แม้จะไม่มีดาวฤกษ์ปรากฏให้เห็น แต่กลุ่มก๊าซขนาดยักษ์ดังกล่าวก็มีคุณสมบัติอื่นของกาแล็กซีรูปกังหันอยู่ครบถ้วน โดยมีมวลและทิศทางการโคจรเคลื่อนไหวใกล้เคียงกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราและกาแล็กซีแอนโดรเมดาเลยทีเดียว ดอกเตอร์คาเรนโอนิล นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ผู้นำทีมวิจัย บอกว่านี่อาจเป็นการค้นพบกาแล็กซียุคบรรพกาลที่มีแต่ก๊าซในห้วงจักรวาลซึ่งไม่ห่างไกลจากโลกมากนักเป็นครั้งแรก เพราะโดยปกติแล้วกาแล็กซีที่มีอายุเก่าแก่ มักอยู่ห่างไกลออกไปจากห้วงอวกาศลึกหลายพันล้านปีแสง การค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เมื่อกล้องโทรทัศน์กรีนแบงก์ส่องไปยังพิกัดตำแหน่งที่ผิดพลาดบนท้องฟ้า ซึ่งเป็นจุดที่คลาดเคลื่อนจากความตั้งใจไว้แต่เดิม ดอกเตอร์โอนิลกล่าว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ากาแล็กซีแห่งนี้จะมีแต่กลุ่มก๊าซและไม่มีดาวฤกษ์อยู่เลย เพราะแท้จริงแล้วมันอาจมีอยู่ แต่เรายังสังเกตไม่พบก็เป็นได้ นี่คือท้องฟ้ายามราตรีในพิกัดที่ค้นพบกาแล็กซีไร้ดวงดาว ก่อนหน้านี้ทีมของดอกเตอร์โอนิลได้ใช้กล้องโทรทัศน์กรีนแบงก์ค้นหาและศึกษากาแล็กซีที่มีความส่องสว่างของพื้นผิวต่ำ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นกาแล็กซีแคระขนาดเล็กที่มืดมัว เพราะองค์ประกอบส่วนใหญ่ของมันคือกลุ่มก๊าซและสสารมืดที่มองไม่เห็น ทั้งยังมีดาวฤกษ์อยู่น้อยมาก แต่ไม่มีครั้งไหนที่ทีมผู้วิจัยจะได้ค้นพบกาแล็กซีที่ไร้ซึ่งดาวฤกษ์อย่างสิ้นเชิงเช่นนี้ กล้องโทรทัศน์กรีนแบงก์ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับกลุ่มก๊าซในห้วงอวกาศได้ดีเป็นพิเศษ ค้นพบสัญญาณของกลุ่มไฮโดรเจนขนาดใหญ่ที่พิกัดตำแหน่งหนึ่งบนท้องฟ้า ซึ่งยังไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน โดยพบว่ามันมีมวลและรูปทรงคล้ายกับกาแล็กซีกังหัน ทั้งยังค้นพบปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ของคลื่นวิทยุ ซึ่งสอดคล้องกับการหมุนของกาแล็กซีอีกด้วย นี่คือแผนภาพของปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ซึ่งแสดงการหมุนของกาแล็กซีไร้ดาว ผู้สังเกตปรากฏการณ์ดังกล่าวจะพบว่ามีคลื่นวิทยุเลื่อนไปทางย่านความยาวคลื่นแสงสีแดง ส่งออกมาจากส่วนของกาแล็กซีที่เคลื่อนห่างออกจากผู้สังเกต แต่ในขณะเดียวกันก็มีคลื่นวิทยุที่เลื่อนไปทางย่านความยาวคลื่นที่สั้นลง ส่งออกมาจากส่วนของกาแล็กซีที่เคลื่อนเข้าหาผู้สังเกตด้วย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้บ่งบอกถึงการหมุนตัวของดาราจักรนั่นเอง ถ้าที่รวบรวมข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์กรีนแบงก์ได้ในขณะนี้ดูเหมือนว่ากาแล็กซีไร้ดาวดังกล่าวตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้เพื่อนบ้านในห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง โดยไม่ถูกรบกวนจากวัตถุอวกาศอื่นใดเลย คล้ายกับว่ามันไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงความโน้มถ่วงกับวัตถุอื่นๆได้มาก่อน นับตั้งแต่ถือกำเนิดขึ้นมาหลังเหตุการณ์บิ๊กแบง กาแล็กซีแห่งนี้ไม่มีดาวฤกษ์ อาจเป็นเพราะมันเป็นกลุ่มก๊าซที่เบาบางหรือเจือจางเกินไป ทั้งยังอยู่ห่างจากกาแล็กซีอื่นๆมากทำให้ขาดปัจจัยที่จะไปกระตุ้นที่ส่งผลทำให้เกิดการก่อตัวของดาวฤกษ์และพัฒนาไปเป็นดาราจักรในรูปแบบปกติอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ดอกเตอร์โอนิลกล่าวสรุปปิดท้าย